โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็แบบไม่ได้อยู่บ้านผมแล้ว ตอนนี้ผมอยู่แบบแถวแถวชายแดนไทยพม่าแดะ มาแบบมาป้องกันชายแดนนะครับ อันนี้อันนี้ก็เป็นที่ที่ ที่ที่ซ้อมที่ซ้อมมวยผมนะ อันเนี้ย ฝึกลูกฝึกลูกเตะครับ ก็เอาผมแบบฝึกเตะไปเตะไอเชียแว่นนะครับ ผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับไอเชียแว่นคนไหน อ่ะขึ้นรูปแล้ว นะครับ ก็ เมื่อกี้นี้มี คนคนหนึ่งโทรมาหาผมนะครับ คือคุณโฮจูนทาเคชินะครับโคตรปัญญาอ่อนเขาเขาโทรมาถามผมบอกว่าไอดอลไฟผมพร้อมหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าผมพร้อม แต่กูไม่รู้ว่ามันจะจัดตอนไหนนะครับ ถ้าถ้าจัดนี่ผมอาจจะโดนเรียกเข้าห้องปกครองได้นะครับถ้า อุ้ย อันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับ เป็น แมงมุม สายพันธุ์อะไรไม่รู้ผมไม่รู้จักนะครับแมงมุมสายพันธุ์นี้ ผมเป็นคนกลัวแมงมุมนะครับ บอกไว้เลย โอ้เมื่อกี้นี้ผมเปิดแฟลชทีนึงแม่งดับเลยนะครับผม ฟ้าฟ้าแลบนะครับฟ้าแลบ ไม่ชอบแบบบ้านผีสิงเลย นี่บ้านตาผมนะครับ ซึ่งเขาได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ โอ้ มันเป็นห้องน้ำครับ โอ้ โคตรมืดอะผมบอกเลย โอ้ โอ้ในนี้ก็จะมีสัตว์มากมายนะครับ มี มีเยอะมากนะครับ สัตว์ตรงนี้ ต้นนี้สามารถกินได้นะครับ กินได้ กินได้ กินได้หมดครับ ถ้ารู้นะครับ ถ้า ผมก็ล่อเล่นไปเองเนี่ยกินไม่ได้นะ แล้วเป็นปูนนะครับ ปูนที่ผมไปหาขโมยเข้ามานะครับ อืม ผม ตามหาแมลง แมลงสายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์ใหม่ ทุกคนเห็นไหมครับ ผมยังไม่เห็นเลยครับ โอ้ย เอาไว้เล่นครับตอนสงกรานต์นั่นเนี่ย เนื้อต้นต้นมงต้นไม้ครับตึมนะครับตรงนี้เคยเป็นห้องอดีตห้องน้ำมาก่อน ตรงนี้นะครับน่าจะมีแมลง นี่บอกแมงปลานะครับมี มีปลา ปลาปลาดุกเผือกนะครับแต่ตายไปแล้วสองตัวนะครับ ผมเลี้ยงเอาไว้นะครับปลาดุกเผือก ไม่ได้เลี้ยงหรอกมีคนเอามาปล่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นหม้อข้าวหมานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นหมา อีกเช่นเดิมนะครับ นี่ผมก็เปิดพัดลมให้หมาผมนะครับแบบโคตรวัวควายนะครับผมจะปิดไฟให้ด้วย ข้างในข้างในบ้านผมผมปิดไว้นะครับ นกก็มานะครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมมาอยู่ตัวเดียวนะครับใส่โดนบูลลี่นะ นอนได้นะครับตรงนี้ผมบอกเลยนอนได้นะครับ เมื่อกี้ตั๊กแตนนะครับที่ตกใจแบบ โอ้โหเวน กูคันอะกูบอกเลยกูมีคัน อืม กูมีคัน จุ่มแม่ง โอ้ มดพวกนี้อันตรายนะครับโอ้ตึม โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็มาถ่าย vlog เล่นๆนะครับผมเห็นคุณโฮจูนเขาทำคลิปถ่าย Idol Fight อะไรของเขานะครับ เขาโทรเขาเพิ่งโทรมาหาผมเมื่อกี้นี้เลยผมก็อัดเลยครับ เดี๋ยว ก็ขอจบไว้ได้ เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ